สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง witstudio นะฮะตอนนี้พบกับรายการเด็กส่งแกงนะฮะ <laughs> พบกันอีกแล้วนะฮะ ในวันอาทิตย์นะครับก็หลังจากที่ อยู่วิไลนะฮะเราก็จะเดินทางก็ มีเรื่องวันนี้ก็จะทำคอนเทนต์ที่โง่ๆหน่อยนะฮะก็ไม่มีอะไรมากก็ ไม่ค่อยจะมีสาระนะฮะ เราจะพูดถึงเรื่องของผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายแล้วที่นี่ถ้าหวังว่าคลิปนี้ก็จะอาจจะเป็นน่าจะไม่มีประโยชน์มากกว่า <laughs> นะดูความสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินนะฮะฝากกดไลค์กดติดตาม
สมมติเอาเอาเอาสมมติที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะเอาเอาแบบเอาแบบนอกนอกนอกเรื่องไปเลย
เนี่ย
สมมุติว่า เอาสุรัตน์สุรัตน์จัดงานนะสุรัตน์เป็นเจ้าภาพ
เออ
แต่ว่าอาหารที่เอามาให้แขกเนี่ยยังไม่ไม่ยังไม่มี
หมาเนี่ย
ยังไม่มีตัวไหนที่ตายสักอย่างเลย
ใน
เออทุกวันทุกทุกวันนี้เขาอยากกินทำเองนั่นแหละ
ใครจะไปตาม เขาไม่ทำแล้วก็นี่ห่อกลับบ้านนั่นแหละ
คือว่าพอตอนแรกเขามาปั๊บบอกพอบอกเขาว่าคือทำเองอย่ายิ้มทำเองเขากลับบ้านเลย
มันต้องกลับบ้านด้วยดิตี
เขากลับบ้านเลยเออ
เห็นบ่ซีน
ใช่เปล่า
มางานแต่งอ่ะอีพอเอ้ยกันการเฮ็ดให้เขาก็ห่อซีนกลับแล้ว
เนี่ย เออพี่โดนด่าแม่ด้วย แม่มึงเอ้ย
ไม่น่าจะใช่นะ ความความคิดรุ่นอะไรนะความคิดของคนรุ่นใหม่เนาะก็น่าจะแหวกแหวกแนวไปกว่าคนรุ่นเก่าเนาะโอลิเวสอยาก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 ดังเร็วไหม ไปไปขอถ่ายแมคโครเขาไม่แก้วเลยกำลังถมนิคมใหม่นะ ไม่มีช่องไหนมาถ่ายเลย
ผมไม่
ขอเขาไปถ่ายไอ้ รถดำเฉยรถรถดำแล้วก็แมคโคร
ดูอยู่นะไอเนี่ย
วิคนติดตามเป็นแสนสองแสนเนาะ
หนึ่งหนึ่งในแสนอ่ะมีพี่ไหม
เนี่ย
มี <laughs> ผมไม่ทำคนนั้น
มีปะไม่มี
เนี่ย
ไม่มี
<laughs> ผมดูบอกนึกบอกว่า
แล้วใครจะไปดูอะบอกตัวเองยังไม่ดูเลย
ดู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 แต่อะไรดูแต่ไอ้ที่มันเอา
สร้างน้อยนะ
ช่างน้อยดู
ช้างน้อยโอ้โห
เออช่างน้อย มันเคยนอนทิ้งไหลไปอยู่เออใครวะคนแรกสงสัย
เออ
เออเออ
ใครวะเออ
ป๋าเมียแท
มัน
เออ้
มันจำได้เฉยเลยอะไรวะ
ผมว่าแล้วพี่ใหญ่ทำไมถึงพูดเยอะมาพักนี้มา เงียนหรือเปล่า
ไม่ไม่อยู่เฉย
เออ
มึงเห็นยังไงมึงเห็นมึงรูปก่อนก็ได้
ๆคิดวิดีโอแล้วตายแล้ว สันติภาพกับ สุรัตน์นี่ น่าจะมีเมียพร้อมๆกันนะพอหายไปสุรัตน์หายไปก่อน ไปสองอาทิตย์
นี่ไงพูดยังไม่จบมันอยู่ข้างหลังเราเนี่ย
เยี่ยมเยี่ยมอ่ะ
อย่า
จับไหม
อย่าอย่านะ
จับเปล่าขั้นเขียวนี่
อย่านะ
ของแท้เนี่ย
อย่านะดูดูดูปากแล้วกัดฟันปึ๊ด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 ขนาดนั้นแล้วก็อย่าไปแข่งนะเจ็บไข่
ถ้าเป็นพี่วัดนี่ต้องงอว่ะแขนสั้น
โอ
แล้วปลูกผักกับผสม้ผสานนะสามสิบสามสิบสิบ
เออเออ
อ่ะ
อ่า
สามสิบ
อ่าสามสิบแรกนี่ ปลูกข้าวนะ
ทำอะไร
เออ
ฮะ
อ่าสามสิบที่สองนี่
เออ
ขุดบ่อนะ
อ่าขุดบ่อขุดบ่อ
บอ เออมันจำได้ไหม
สามสิบที่สามเนี่ยอ่ะ
ไล่เกษตรกรพืชไล่
ปลูก
อ่าแล้วก็อีกสิบเปอร์เซ็นต์
กระต๊อบ
ปลูกกระท่อมปักกระท่อมดิโอ้โหกระท่อมได้ไง
ปลูกปลูก
ปลูกกระท่อม
ปลูก
กระท่อมกระท่อมเหรอ
เป็นเป็น
อ่าเอาไว้เขียวกันแดดนะ
อ้าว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 
เป็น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 ไอ้ครัวเรือนละหกต้นไหม
ทอดมันอ่ะ
กัญชงเสรี
อ่าอยู่ระยอง
กัญชงเสรี อันนั้นก็ถูกกฎหมายแล้วใช่ไหม
ตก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 นั่งยิ้มเลยละ <laughs> ทอดทอดใส่ไข่เลย
แต่แล้วกัญชาแพงแล้วทีนี้
อ่า
ถ้าถือกฎหมายนะทีนี้เป็นเสียภาษี
รับรองเลย
ยาสูบนี่ไม่ได้ขายดอกยาสูบ
ถูกไหม
มันมันอาจจะแปลงเป็น มันเหมือนกับชูรสนะพี่
เห็นไหมขนาดไอ้อะไรนะ
ฮะ
ทำอะไรดองกระป๋องดี
ดองกระป๋อง
อ่าทำอะไรดองกระป๋องดีพืชใบกระท่อมกระป๋อง
เอา ทำอะไรอ่ะ
นะ
เอาไปทำอะไร
ขายตามเซเว่นไงวางของเซเว่นเลย
ไม่ใช่เอาไปทำอะไรไอ้ใบกับไอ้ใบกระท่อมกระป๋องเนี่ย มันต้องมีสรรพคุณที่แบบว่าเอาไปทำอะไร
โอ้ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อขบเคี้ยวเวลาว่าง
เอาใบไปถูแขนหมดวิ่งเลย
ไม่เป็นพืชพืชขบเคี้ยวเวลาว่าง
เครื่องดื่มแมนเครื่องดื่มสมุนไพรสี่คูณร้อย
เออยอดอ่อนไปชงไงเหมือนชา
จอดอ่อนไปชง
เออใช่ใช่กินเลมงเลมอนแต่ว่าไปเนาะ
เมล็ดมันใช่ไหมบดไงกินแทนกาแฟ
ไอ้ไอ้พี่มั่วใช่ไหม ว่ามั่วตั้งแต่ดอกแล้วก็เลย
ตามียี่ห้อของเราก่อน
อ่า
ขี้เออเอา
ขี้เออ
มันคืออะไรคนหลายๆคนก็อยากรู้จักมันคืออะไรว่าขี้
ชื่อมัน
อะไรนะอยากรู้จัก
เออ
ใช่เหรอพี่แต่ผมไม่อยาก ผมกลัวเขาจะไม่อยากรู้จักนี่แหละ
เอา
ฟังแต่แต่ชื่อแล้วก็จะคิดอย่างนี้แหละ
ขี้เออ
ชื่ออะไร
มันตรงจุดกับไอ้คนยุคใหม่ๆนะไงมันต้องเนี้ย
ข้าวหมากินแบบรวมๆเหมือนกินมันหมาเนี่ยนะ
เออ นี่
มีผมเหรอคนหนึ่งไม่กินอ่ะ
เนี่ย
ใช่เปล่า
ไม่ไม่ใช่คนหนึ่งผมเลยอีกคนสองเนี่ย ผมดูจากสภาพแล้ว
มันใช่เหรอพี่พี่มั่วเปล่าเนี่ย
ไม่มั่วเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงแล้วจริงตลอดเลยพี่จริงทุกเรื่องเลยพี่อะ จริงแต่ใบกระท่อมแล้ว พี่พิมพ์ดิพิมพ์ดิ
ร้านอาหารข้าวหมา
เข้ามาน่ะ
ว่ามันเขาเกียร์หมาบ่เนาะ
ไม่ไม่ข้าวหมาข้าวหมา
เข้ามาถ้ามันไม่ขึ้นเพชรดีกรีนะพี่ ผมว่าจะเป็นกันแหละ
ข้าวพวกที่ว่าร้านอาหารตามสั่งอย่างนี้เหรอที่แบบเขากินไม่หมดอย่างเงี้ยเขาเทแล้วก็ให้
ไม่เขาก็เขาก็หุงใหม่แหละแต่ว่าเขามาต้มแต่ชื่อมันเป็นข้าวหมาเฉยๆ
ให้หมาน่ะ
เออข้าวต้มชื่อใหม่ยังไง
ไปไหนไปไปไปนี่ไหมครับ
เลย
เฮ้ย
ฮะ
ลงเลยเนี่ย
โอ้ยมันลงหรอก
เจ้าบ่ลงต้องคอยลงเลยเนี่ย
เขาบอกว่า
เดี๋ยวก็จำได้
หลงทางเสียเวลาแต่หลง
อ่า
หลงทางเสียเวลาแต่หลงนางน่ะเสียเธอ
เออ เอออะไรอะไรเนี่ยอะไรอะไร
แพ้ได้ไหม
โอ้
แทมแทม
อุตส่าห์ลุ้น
แก้ว เอาใหม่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 
นะ เขาก็บอกว่าหลงทางเสียเวลา
เออ
อ่า
หลงคันแทนาเสียคันเบ็ด
แต่หลง เสียเงินแล้ว
เนี่ย
ถูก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 
เหรอ
โอ
ถูกถูก้ ถูกต้องถูกถูก
โมแมนโมแมนหัวหัวผมคิดเจ้าโมแมนมือมือจีเอ็มมอสเป็นคนเปล่าเจ้าว่าไหมไม่รู้
หลงอะไรนะหลงนางอะไร
เออเออลงน้ำเมื่อกี้นะ
อะไร
เสียเธอน้องนางเสียเธออะไร
หลงนางก็เสียเธอเดี๋ยว เออ
เอาเร็วเร็วเร็ว
หลงนางก็เสียเธอเลย
ใส่หัวครับ
ขวาขวา ขวาลืมบอกจากทาง
หลงทางเสียเวลา
เออ
หลง เออ
แทนา
หลงก็เสียกันไป
ว่าลำบากนะเสียคันเบ็ด
ตายอยู่ในระบาด
เดี๋ยวก็จำได้ ไปสุดทาง
ไปเลย
โอ้จักแล้ว อืม
ไปไหนอะ ทางได้แค่นี้อะ
อืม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  ก็คือพวกมากสิวะเฮ้ย
อ่ะ
คือพวกมากสิ
นี
นี่ต่ลาดนั่นเลย
เออหาโรงเรียน
ไอ้วัดไอ้โรงเรียนห้วยปราบ ไปดูว่ามันโผล่ออกบ้านเจ้าได้บางอย่างอาจารย์มัน
ว้า
อ๋อเมื่อกี้ตอนเขามาเขามาไอ้ซอยผุนเนาะซอยอย่างซอยสุพรรณป่ะ ซอยอย่างคือพี่พาผมเนาะ
บัวรู้แล้ว
ซอยไอ้ที่พี่ให้ผมเดียวอ่ะวันนั้นอ่ะ
มานะ
ซอยอะไรนะ
ซอยสตางค์
เออซอยสตังค์
ต่างก็เรียกก้อนซ้อยนะไป
สุพรรณ อ่า วายอยู่หลงเรื่องนี้ หายครับสาแม่มันที่คนลำบากครับวะ
นี่รถมันต่ำรถมันต่ำ
นี่ สิ่งนี่นะ
แหนบแข็งแหนบแข็งต้องทำใจ
มันผมผมแต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยทำนะเออไอ้เชี่ยเอ้
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าแรงใจ
ย มึงนี่สุดยอดจริง
อืม
อย่าไปเลี้ยวเลี้ยวลัดเขาเลยวะ
ๆเทพมากเลย
อืมเนี่ย
มึงเทพมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำคลิปนี่ขึ้น
นี่เป็นสิล่ะมาแล้วก็มาจอดข้างทางเป็นสิล่ะรถทางเฮ็ดมาสองเลนสุดท้ายก็แล่นได้เลนเดียวเขา
ชอบ
อ่าทำสาม
มันเป็นแบบนี้แหละ
นี่ก็เหมือนกันทำสามทำสี่บริเวณฝั่งนี้เด้อ
ตรงไหนดีวะ
นี่ละ
โว้ยโว้ยอย่าไปขวาขวา
นั่น
ไม่ไปไม่ได้
มันไปได้
นี่นี่เนี่ย
พี่อย่าไปทางนั้นน่ะ
อ๋อไปไปทางไหน ขวาซ้าย
ขวา
เอาเขาด่าผมแล้วเขาด่าผมแล้ว
แล้วเราจะไปทางไหนต่อ
เราก็ลงนี่
เออเอาเอาง่ายมาไปปูน ปูน
จอดลงเลย
เหยียบเลยใช่ไหม
ตายแล้ว
นี่ละ
เหยียบเลยใช่ไหม
สร้างมันมีรถนะ อีกไม่เลี้ยวใส่เลย
ไอ้ลงนี่นะเอาเหยียบปูนมันเลย
ละลงนี่เลย
เอาเลยเหรอ
เลย
ไม่ตรงนู้นดีกว่ามั้งตรงนู้นดีกว่ามั้ง
ได้เลย ไปอีกก็ได้
อ่า
เออ
เหยียบเลย
เจ้าไปทางบนจะได้กลับขึ้นมาอีกเหรอ
อืมเจอฟอร์จูเนอร์ขวางก่อน
เนอะมันไล่ไส้แล้วพี่ใหญ่เราออกไงอ่ะ รถเราอ่ะ เฮียแล้วทีนี้ เฮ้ย
ฮะ
มันออกไม่ได้ดิ
ได้ จอดกันเอาตรงนี้ละ
ครับ
ขอบคุณครับ